มันมีอยู่สิ่งของอยู่อย่างหนึ่งนะจุดชนวนให้คุณก๊อตร้องเพลงได้
คุณผู้ชมครับคืนนี้ Gang 3 Cha เขาเตรียมเซอร์ไพรส์มาให้คุณก๊อตโดยเฉพาะครับโดยนำวิทยุที่คุณก๊อตเคยใช้เป็นแรงบันดาลใจในการร้องเพลงมามอบเป็นพิเศษให้กับคุณก๊อต
เป็นอดีตที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นความทรงจำเลยไปเจอในป่าคือเป็นเป็นป่าช้าครับ
อุ้ยเอาละสิวิทยุเครื่องนี้เจอมาจากป่าช้าซะด้วย
ผมก็หันไปเห็นก็คือแล้วก็เอาไม้ไปเขี่ยว่ามันคืออะไรเพราะมันเห็นเป็นถุงพลาสติกไงครับ ไปเขี่ยเขี่ยพอเขี่ยไปเขี่ยมาอุ๊ย ก็เลยเห็นเหมือนปุ่ม ปุ่มฮะ
เอา เอาละครับเป็นเรื่องแล้วครับคุณผู้ชมวิทยุหลุดออกมาทั้งยวงอย่างนี้และเดี๋ยวคุณก๊อตหน้าเหวอไปเลยครับ
จะซ่อมให้ใช่ไหม มันเป็นปุ่มเป็นปุ่มปรับ
สองคนเหมือนพยายามจะซ่อมครับ
ปรับไอ้วิทยุนี้ครับเป็นปุ่มหมุนหาคลื่นเนี่ยครับ
แล้วคุณโหน่งแล้วเล่นอะไรอีกครับเนี่ยอันนั้นของคุณก๊อตเขานะครับ
เอาไปซ่อมเสร็จก็คือเอามาเอามาฟังยังไม่มีเอฟ
เอาไปซ่อมแล้วฟังได้เหรอ
เอ็ม ฟังได้
อ้าวตอนนี้ฟังได้แล้ว
อ้าว
เอาเท่ง
อันนี้ซ่อมให้
เป็นเรื่องหนักเข้าไปครับคุณผู้ชมพอวิทยุเครื่องนี้ยังฟังได้อยู่แล้วงานนี้ใครจะรับผิดชอบกันเนี่ยคุณเท่งคุณโหน่ง
เอาเมื่อกี้บอกฟังไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ฟังได้
อ้าวเท่งรับผิดชอบ
อ้าวคุณโหน่งโบยให้คุณเท่งซะงั้นสังเกตได้ว่าทั้งคุณหม่ำและคุณตุ๊กกี้ครับคุณผู้ชมแม่ตีตัวออกห่างกันเลยทีเดียว
จะเล่าเรื่องวิทยุเพื่อจะรู้ว่าที่มาที่ไปของความเป็นก๊อตนี่เขาต้องมีตั้งแต่วัยเด็กนะเขาผูกพันแล้วก็ไปได้วิทยุมาโดยบังเอิญ
ครับ ครับ
ไม่ไม่
คือร้องร้องเพลงเป็นก็เพราะวิทยุเครื่องนี้ครับ
แล้วไปซ่อม
อ้าวสวยแล้ว
อุ้ยแถวบ้านเรียกซวยครับซวยหนักเข้าไปใหญ่แล้วครับงานนี้วิทยุเครื่องนี้ทำให้คุณก๊อตเป็นศิลปินได้จนถึงทุกวันนี้
แล้วก็ลองร้องไปเรื่อยๆแล้วก็มันก็ร้องได้เหมือนเหมือนมีครูเป็นวิทยุอ่ะนี่เป็นครูผมนะครับ
ตอนนี้คุณครูของคุณก๊อตโดนคุณเท่งทำลงไปกองอยู่กับพื้นแล้วครับคุณผู้ชม
เป็นครูครับเป็นครู
เป็นหัวใจในการที่ก่อให้เกิดเกิดก๊อตขึ้นมา
ครับ ร้องลูกทุ่งเป็นกระเพาะวิทยุเนี่ยครับ
ได้ยินไหมครับเนี่ยเป็นครูของเขานะครับใครจะรับผิดชอบครูของก๊อตและทีนี้ต่อให้หาเครื่องใหม่มาได้ก็ไม่มีทางแทนเครื่องนี้ได้แน่นอนเอาไงดีพี่เท่ง
วันนี้ก็เป็นของรักมากเลย
ก็เพื่อให้คุณก็ไปย้อนอีกทีนึง
ครับ
ลำลึกก็ไปซ่อมอีกทีนึง
มันมี
ดูเหมือนคุณก๊อตจะขำไม่ค่อยออกแล้วครับคุณเท่ง
ก็ไอ้ไอ้หนุ่มไปแงะซะแล้วก็ไม่รู้ไง
แหมไอ้หนุ่มคนเดียวเหรอ
ก็ไปแงะทีแรกก็
มาแล้วตกลงนี่ของของของคุณก๊อตปะ
ฮะ
โอ้ยคุณเท่งครับหลักฐานคามือเลยนะครับพี่นั่นแหละครับคนแงะวิทยุเขาออกมา
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
ฮะ
ไม่ใช่เหรออ้าวไม่ใช่ยังไม่เละ
แต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นวิทยุของใคร
ของผม
อ้าวอึ้งกันหนักเลยทีเดียว Gang 3 Cha ไงล่ะ
เดี๋ยวเอาไปใช้ในระเบิดอีกเนี่ย
วันนี้ผมจะมา test เรื่องว่าวิทยุเออมันรับ เอ เอ็ม
เออ
เอฟ เอ็ม ได้เปล่า
เดี๋ยวซ่อมได้ซ่อมได้
แล้วพอดีเรื่องของคุณก๊อตเขาก็มีเรื่องจริงๆแต่วิทยุนี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหม
ครับ เรื่องจริงเรื่องจริงครับ
ไปเจอในป่าช้าจริงเอามาเอามาเป็นครูจริงๆแล้วมาฟังจริงๆ
จริงๆครับ เป็นเป็นครูครับผม
อุตส่าห์จะคุยเรื่องประวัติประวัติเขาเอาวิทยุผมมาทำไมอ่ะ
เอาก็ไม่รู้เห็นเขาออกมาได้ว่าเป็นของพี่คุณก๊อต
เอา
ใครอ่ะ อะไรนะ
คุณผู้ชมครับระหว่างที่อัดรายการกันอยู่นั้น
มาไงอ่ะเอ้ยไม่รู้เฮ้ย
จู่ๆก็มีเสียงลึกลับแทรกเข้ามา ทำเอาบรรดาทุกคนบนเวทีงงอึ้งแล้วก็ขนลุกไปตามๆกันเลยทีเดียว
เฮ้ย
จริงเหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเอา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 
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงที่แทรกเข้ามาอีกทีครับ
ใครอ่ะ
งานนี้เล่นเอาเงียบและอึ้งกันทีเดียวเอาเป็นว่านอนหลับฝันดีกันนะครับคุณผู้ชมอ๋อกราบพระสวดมนต์ก่อนนอนก็ดีนะครับ
มีอะไรเนี่ย เอาสรุปแล้วตกลงก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
เป็นเรื่องจริงครับเป็นเรื่องจริงครับ
นะฮะนะฮะขอบพระคุณไปด้วยนะฮะคุณก๊อตขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ